สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว อยู่ที่สยามเซอร์เพนทาเรียมค่ะทุกคน
เราจะมาดูงู
ใช่ไปพิพิธภัณฑ์งู
มันไม่มีไข่เลยอะ
มันไม่มี มันไม่ค่อยมีคนทุกคน
มันไม่มีไข่เลย
ทุกคนช่วยมาอุดหนุนเขาหน่อยนะ
มีแค่ฉันกับเธอ นี่ private tour เลย
ไป
พิพิธภัณฑ์งูตั้งอยู่ที่เขตลาดกระบัง กรุงเทพนี่เองค่ะ การเข้าชมในแต่ละรอบจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยบรรยาย และให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องงูค่ะ
ตัวคนละเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยสิบบาท เป็นช่วงโปรโมชั่น
มีช่วงโปรโมชั่น
นี่ติดสติกเกอร์เขาบอกให้ติดไว้ที่เสื้อให้ถ่ายวิดีโอ
ติดให้ด้วยติดให้ด้วย ตอนนี้อยู่ในไข่งู อุ้ยตกใจ อยู่ในไข่งูทุกคน
เฮ้ยนี่มันไข่งูนี่หว่า
อีกแล้วเจ้าพวกมนุษย์ทำลายแม้กระทั่งชีวิตของงูตัวเล็กๆ ถ้างั้นพวกเจ้าจงมาเป็นลูกงูแทนสักวันก็แล้วกัน
ว้า
ครับลองดูครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ
เก๋เวอร์
โซนแรกจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับงูค่ะ ทั้งวงจรชีวิตของงู ตั้งแต่การเกิดรวมถึงอวัยวะทุกส่วนของงูค่ะ โดยภาพที่เราเห็นจะเป็นมุมมองเดียวกันกับที่น้องงูเห็นค่ะ
เราจะเข้าไปในปากงูทุกคน ปากงู อุ้ยทำไมมันยุบยุบอ่ะ
เนี่ย ลิ้นงูไงเป็นลิ้น
การกินของงูก็
อันนี้คือลิ้นเหรอ มันไม่ใช่พื้นธรรมดา มันเป็นแบบ <laughs> มันเป็นแบบสัมผัสแบบดีๆอ่ะ เฮ้ย นี่มึงต้องลองอันนี้ไป
ตรงนั้นก็ลองดูได้ครับโดนงูรัดรู้สึกอย่างไรแล้วก็ดู
ไม่เอากลัวอ๋อให้ว่างูรัดอ่ะเหรอ
หรอ
ใช่ครับ
งูรัด อ๋อ มันเหมือนกันทุกอันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าอาจจะไม่แรงมากครับเราก็ลองดูได้
ถ้าแรงมากอาจจะตายได้
ลองไหม
ไปไปไปไหนดูดิ
มันหยุ่ยอ่ะ
อะไร เหมือนของจริงเลยเหรอ ไหน
อ๋อ มันไม่ได้แรงขนาดนั้น นิดนึง
เหรอ เหมือนว่าความดันปะ
บัตรความดันยังแน่นกว่านี้
เอาจริงเหรอ
แรงมากหรือว่าแรงบีบมันก็จะแน่นด้วยนะครับ
เออ อุ้ยเฮียตกใจ
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันหยุ่ยข้างในอ่ะ มีปะ
อ๋อกำลังมากำลังมา ไม่เห็นรู้สึกเลยเลยมึง
เห็นไหมบอกแล้วมัน
หมายถึงว่าแขนกลัวไม่รู้สึกอะไร
ออกมาได้แล้วเออ
มันไม่รักจริงทุกคน
อ่าตรงนั้นจะเป็นจูงูไอไอไอ้ไอตรงแท่งสองแท่งตรงเนี้ยครับที่เราเห็นแยกออกมาตรงเนี้ยตัวนี้ก็เช่นกันครับเราสามารถถ่ายรูปได้
ฮะ
แต่ไม่เปิดแฟลชแล้วก็ไม่เคาะกระจกนะครับ
ทุกคนน้องมีโนด้วย
หรือว่านี่คือพญานาค
สีเขียวอันนี้คือไม่มีพิษ ส่วนถ้าเป็นสีแดงก็คือจะมีพิษ
มันเหมือนชีเบนโจไดอะ
ชิเมโจไดชิเมโจไดชิเมโจไดอันนี้
งูลายสอ
งูลายสอ
ไหนอะ
ทุกคนงูมันแอบเก่งมากจริงๆเราหาไม่เจอเลย
โซนที่ 2 จะเป็นสวนงูค่ะ จะมีงูตัวเป็นๆมากกว่า 70 สายพันธุ์ให้เราได้ชมกันเลยค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
ดูดิ
ถึงหัวจะเล็กแต่ดูตัว ตัวอยู่นู่น นี่หางกระดิ่งก็คือมันมันมีพิษที่หางใช่ปะ
ใช่ ไม่ใช่
เอา
มันมีพิษแต่ว่ามันใช้หางในการข่มขู่
น้องลอกคราบ นี่คือคราบน้อง ถึงแม้ว่ามันจะมีกระจกแต่เราอยู่หน้าตู้งูใช่ปะ มีคนฮัดชิวเราก็ตกใจ
คือเพราะกระจกมันใสมาก เหมือนกับแบบมันไม่มีมันไม่มีแบบอะไรกั้นเลยอะ
จริงจริงจริงกระจก เออกระจกมันใสมากงูอนาคอนด้าเขียวก็คือกรงใหญ่มากทุกคน
กรงใหญ่ที่สุด
แต่ว่าแต่ว่าน้องยังไม่โตเต็มวัยไปดูน้องกัน
น้องอยู่ตรงนู้น
เออน้องยังเป็นแบบ baby อนาคอนด้าอันนี้คืออะไรอะ
เสลดพังพรตัวผู้
แล้วก็ดูยังไงอะ ไหนอะ
เนี่ยไม่มันเป็นต้นไม้เสลดพังพรคือต้นไม้
อ๋อ เสลดพังพรคือต้นไม้ทุกคนนึกว่าแบบตัวแบบพังพร
ไม่ใช่ เสลดพังพรคือต้นไม้นะคะ
หล่อโอ้ยมีความรู้เวอร์อะน้องฮาปี้เป็น reception
นี่
reception เข้าไปอยู่ในกรงครับคุณตำรวจ
อืม
reception ไม่ทำงานอะทุกคน
มันหลับหรือเปล่า นกมานอนตอนไหน
นอนตอนง่วง <laughs> ใช่ไหม
อืมจริง
นกมันต้องนอนตอนง่วง
ก็จริง ก็ถูก
แต่มันไม่ง่วงมันคงไม่นอน กิ้งก่าไหลขายุโรปทุกคน นี่อันนี้ไม่ใช่งูนะนี่คือ
งู ยังไงก็งู
อันนี้คือกิ้งก่า ทุกคนนี่คือวิธีที่ถูกต้องเวลาเราโดนงูกัดนะทำตามนี้สี่ step ได้เลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไปดูโชว์กันทุกคน มาแล้ว
ว้ายเขาจะโชว์งูเห่าให้เราดูเหรอ
ดูโชว์งูเขาจะโชว์จูบงูเห่า
โซนที่ 3 จะเป็นโซนแสดงโชว์ค่ะ มีทั้งโชว์จับงูเห่าด้วยมือเปล่า โชว์จูบงูเห่า และโชว์การใช้ปากจับงูค่ะ
ไปคาเฟ่งูตุ๊กตางู เฮ้ย เหมือนกุ้งเลยอะนี่เหมือนกุ้งปะไม่เดี๋ยวทุกคนมันเหมือนกุ้งไหม เหมือนกุ้ง
โซนสุดท้ายคือคาเฟ่งูค่ะ
ชื่ออ่างเปาสองขวบ
จับได้ถ่ายรูปได้นะครับ
จับได้ ขอ เฮ้ย ตัวนุ่มๆอะ
ถ่ายรูปพร้อมคอได้นะ
เหมือนไก่
อุ้ยเขาโคด้วย
ยืนก็ได้
เนี่ยดูดิ
ครับ
อุ้ยแต่น้องหนักจังเลยอะ
รวม
รีบไปไหน ตัวนุ่มมากเลยอะ
เก่งมาก
มึง
ไม่เอา
แล้วทำไมน้องเขาไม่รัดอะ
เขาไม่รัดเขาจะรัดเฉพาะเหยื่อ
อ๋อไม่ใช่เหยื่อ
ขอบคุณนะจ๊ะอยู่เขากินอยู่ไม่ได้ละจ้ะน้องตัวเล็กกว่าเธอ
แต่ว่ากูกินน้องได้
เออเดี๋ยวมึงกินเราได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคาเฟ่คนสามารถดื่มน้ำพร้อมกับชมน้องงูไปด้วยได้
สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนจับงูค่ะ ตัวที่จับได้จะเป็นตัวที่เจ้าหน้าที่นำออกมาให้ลูกค้าเปิดตู้เองไม่ได้นะคะ
อ๋อจับงู โอเคค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะงูเม็กซิกันขีดโบอา
อ๋อ
งูคอนงูคอนทำไมงูคอนมีหลายสีอะ
เฮ้ย นี่คือคราบงู มันแบบนิ่มๆเนาะ
เออ
จะเป็นงูหลามบอลค่ะ ball python
งูหลามบอล
เออตัวนี้ texture โอเคอยู่
ใช่เป็นพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันค่ะ
อ๋อ
น้องตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ First time
เขาอาจจะหันไปแลบลิ้นดมกลิ่นสำรวจนิดนึงนะคะ ไม่มีอะไร
โอ้จะหันไปแลบลิ้นหน่อย
ใช่เขาจะใช้ลิ้นใน ดมกลิ่น
น้องเป็นงูเซเลบเพราะว่าน้องไม่ทักกูเราไม่ทักมึง
เออ จริงน้องก็อุ้ย
เขาจะสนใจสิ่งที่เคลื่อนไหวตรงหน้า
อ๋อ
ชอบกล้องไง แต่ว่าหัวหัวอยู่เล็กเกินนะกล้องเราไม่โฟกัสเลย
เรา เราไปเราเป็นคนจับเธอเธอมันยืดแบบมันยืดมากเลยอะ
เออ เออว่ะ เออจริงจริงแหมตัวนี้ถือได้อยู่
ตัวนี้ถือได้ ตัวนี้ texture ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ สวัสดี เราไม่เคยใกล้ชิดกับงูขนาดนี้มาก่อนเลย
จับเหมือนกันเลย ถ้าตัวนี้จะเป็นก้อนกว่า
มันก็
ตัวใหญ่มากเลยอะตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นก้อนกว่า ไอ้เต้า
อ๋อก็ยังโตได้อีก
ไอ้เต้าก้อน
ตั้งได้เลย
เต้าก้อน ไม่มีชื่อ มันมีกลิ่นไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีกลิ่นตัว
นี่จะดมงูทำไม
ดมได้ดมได้ แต่มันจะไม่มีกลิ่นตัว
แล้วงูอาบน้ำไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องอาบเป็นประจำค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นตัว
ไม่มีกลิ่นจริง
ตัวนี้นิ่งอะ
นะ
จะได้ไม่ไม่โฟกัส
แต่ตัวนี้จะขี้ตกใจ
ว้าว
งูข้าวโพด
ใช่ครับเป็นงูในไร่ข้าวโพด
ขอจับก่อนได้ไหมคะ
อ๋อเป็นงูในไร่ข้าวโพด
ลอง ลอง
อ๋อชื่อ ชื่อ corn snake คือมาจากการเป็นงูในไร่ข้าวโพดเหรอคะ
ใช่ครับเป็นงูในไร่ข้าวโพดของอเมริกา
โอ้
ไปไหนแล้วนะ
อยู่กับเราไม่รู้สึกปลอดภัยเหรออุ้ยแล้วแบบตอนน้องขยับคือแบบ
มันหยุ่ยๆอะ แต่ว่าได้อยู่ไม่แย่ อุ้ยอุ้ยน้องไปแย่ว
หมายถึงว่าน้องอาจจะกลับไปหาพี่เลี้ยง
อุ้ย
เขาจำคนเลี้ยงไม่ได้หรอกครับ
เอาเขาจำไม่ได้เหรอคะ
เอา
ใช่ครับจำคนเลี้ยงไม่ได้
เอ้าจำไม่ได้
เอาถ้าเรา
ถ้า
ต่อให้เราเลี้ยงนานแค่ไหนเขาก็ไม่จำเหรอคะ
ใช่ครับถ้าจำได้อาจจะเอามาจับแบบนี้ไม่ได้นะครับ
โล
ทำไมอะคะ
เพราะว่าถ้าเขาถ้าเขาจำเจ้าของได้บางทีไปเจอคนอื่นเขาอาจจะกัดก็ได้ก็เหมือนหมาแมวอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อสงสัยก็คือเขาจำไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับจำได้แต่อาหารครับ
อ๋อ จำได้แต่อาหาร
ได้กินอาหารก็คือ
อาหารคือจำไม่ลืม
ใช่ครับลืมไม่ได้ครับ
เออ อืม
กำลัง cover เป็นกิ่งไม้
ใช่ครับถ้าอยู่นิ่งๆเขาจะให้เลี้ยง
นิ่งไว้ นิ่งไว้
คอแข็งด้วย ขอบคุณค่ะ
ในคาเฟ่มีโซนระบายสีสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ
ซึ่งเด็กหนวดอย่างเราไม่มีพลาดค่ะ
Before ลุย จินตนาการสำคัญกว่าความรู้อยู่แล้ว
สำคัญกว่าความรู้
หนึ่งสองสาม
Present น้องคือ Unicorn Snake by Jenny ยูนิคอร์นก็เลยต้องมีเจ็ดสีก็ต้องมีป่าข้าวโพดด้วย เพราะว่าน้องคืองูที่อยู่ในไร่ข้าวโพดอเมริกา อันนี้คืองู corn snake แต่ว่าข้าวโพดหวาน <laughs> เพราะว่าน้องเป็นสีชมพู ส่วนพระอาทิตย์ลอกเจนนี่มาก้อนเมฆก็ลอกมาป่าข้าวโพดก็ลอกมา ไม่มีอะไรที่คิดเองเลย นอกจากสีงู
เย้ทุกคน นี่ผลงานเราจะได้โชว์บนฝาผนัง ขอบคุณค่ะ รู้สึกแบบได้รับเกียรติให้ไปโชว์ผลงานในแบบนิทรรศการศิลปะโลก
เปล่าค่ะ เสนอหน้า เสนอหน้าแปะเอง
เรียบร้อย
นี่นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็จะได้ชมผลงานของเรา
ใช่ ขอบคุณนะคะ ทุกคนในคาเฟ่มีข้าวมีน้ำขาย แล้วก็มีน้องงูให้ชมระหว่างรับประทานอาหารด้วย คาเฟ่งูคือที่สุดท้ายของพิพิธภัณฑ์นี้นะทุกคน
มันสนุกอะทุกคน ถึงมันจะดูแบบว่า
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีอะไรอะ
ใช่
แต่มันสนุกอะเออลองมาดูแบบว่าปล่อยใจ
ปล่อยใจจอย
จอยๆ วันที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ๆ วันที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาดูงู มาจับน้องงู
วันนี้ก็เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ ที่
สยามเซอร์เพนทาเรียม
สยามเซอร์เมนทาเรียลเป็นการใกล้ชิดงูที่สุดในชีวิตที่ใกล้ชิดได้อะ
จริง
เออเพราะว่ากระจกเขาใสมาก
ถ้าไม่ได้โดนกัดก็คืออันเนี้ยคือประสบการณ์ใกล้ชิดงูที่สุดแล้ว
ที่ใกล้ชิดงูที่สุด
ค่าเข้าเท่าไหร่นะสองร้อย
สองร้อยสิบบาทเป็นโปรโมชั่น
ค่าเข้า สองร้อยสิบบาท น่าจะถึงสิ้นปีนี้ถ้าจะไม่ผิด
อืม
แล้วก็ปิดประมาณวันธรรมดาน่าจะปิดสี่โมงวันเสาร์อาทิตย์อาจจะปิดห้าหกโมงโอเค
มากันได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มึงโดนงูแล้วแต่หน้ามึง happy ใช่ไหม